ครับครับผม
เตรียมตัวมาดีไหมครับสำหรับการร้องเพลง
ก็ถือว่าเตรียมตัวมา ดีทุกๆครั้งแหละครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีแบบตื่นเต้นบ้างครับครับผม
แต่ อันนี้ก็เป็นอีก feel หนึ่งเนาะที่แบบว่ามาร้องเพลงแบบคนเดินช้อปปิ้งช้อปปิ้งเนาะ
เป็นเป็นอีก feel หนึ่งครับใช่ครับครับผม
เจอแฟนๆแบบมันมี
เจอแฟนๆก็มีมีแฟนคลับพุฒด้วยครับแล้วก็มีแฟนๆของไทยเบฟมีคนที่มาเดินในงานด้วยครับเขาก็แวะเวียนมาหยุดดูอะไรกันอย่างนี้ครับ
ลุควันนี้อะค่ะลุควันนี้หลายคนจะไม่ค่อยเห็นแบบผมตรงนี้อะตอนแรกเราตั้งใจไหมว่าลุคแบบนี้
บอกเออก็บอกว่าแค่เอาเอาแบบยุ่งยุ่งม้วนๆอะไรอย่างนี้มาครับเพราะว่าจะได้แบบจะได้แตกต่างจากครั้งอื่นๆบ้าง
มี reference ไหมคะ
ไม่มีไม่มีเลยฮะใช
อ่าเราเป็น่ไงชอบลุคนี้ไหม
ก็ก็แปลกตาดีนะครับตอนตอนทำเสร็จก็เออก็ก็ไม่เคยทำทรงอะไรแบบนี้ปกติแล้วถ้าจะไม่เออเอาผมลงแบบเรียบแป้ไปเลยก็จะเป็นแบบผมตั้งอะไรเงี้ยครับ
คือช่วงนี้ก็จะได้เห็นเป็นลุคแบบนี้ใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
ก็มันแล้วแต่แล้วแต่ว่าแล้วแต่ feel ว่าวันนี้อยากทำทรงไหนไปงานนี้อยากทำทรงไหนอะไรอย่างงี้มากกว่าใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เริ่มเริ่มเปลี่ยนลุคเหรอครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนแค่ทรงผมมากกว่าเดี๋ยวพอเอ่องานต่อไปก็อาจจะกลับมาเป็นทรงเดิมหรือสระผมเสร็จก็กลับมาเป็นทรงเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกมมายากับพี่จุ๋ยเป็นไงบ้างคะออนไปแล้ว
on ไปสามตอนแล้วนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าเรื่องมันดำเนินไปเร็วมากนะครับแต่หลายคนก็เอ่อบอกว่าทำไมหาดูย้อนหลังไม่ได้นะครับก็อันนี้บอกไว้เลยว่าเอ่อมีให้ดูแค่ในทีวีก่อนในช่วงแรกก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งถึงจะมีลง YouTube ให้ได้ดูกันครับ
ค่ะเล่นกับจุ๋ยเนาะแบบว่าแฟนๆว่าไงบ้างคะ
ใช่ครับ แฟนๆก็ก็บอกว่าก็สนุกสนุกดีครับเพราะว่าในเรื่องเอ่อพระเอกนางเอกนางเอกก็จะต่อปากต่อคำกันตั้งแต่แบบตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ
กระแสมันดีเกินคาดไหมครับเพราะว่า พี่จุ๋ยออกสองจอเลย
เอ่อถ้าเอาจริงๆแล้วก็อยากให้มาดูกันเยอะๆครับเพราะว่าเอ่อเกมมายาเนี่ย
ช่วง
on พุธพฤหัสด้วยครับมันแบบมันชนหลายๆอย่างมากอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เข้าใจได้แล้วก็แล้วก็ ก็เปิดใจให้เกมมายากันสักนิดนึงก็ได้นะครับครับผม
กลัวคนจะแบบว่าเบื่อไหมคะเพราะว่าแบบ
สองโซนปะ
เราคู่กันมาแล้วอะไรเงี้ยเออ
ก็อย่างที่ที่จุ๋ยเคยให้สัมภาษณ์ครับมันอาจจะเป็นเป็นละครที่ที่เราอาจจะได้มาเล่นคู่กันเป็นเป็นเรื่องสุดท้ายก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
ทำไมเราจะไม่รับคู่กันแล้ว
เออมันด้วยด้วยสัญญาด้วยอยู่ต่างค่ายกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคืออย่างเรื่องนี้ที่ได้มาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเป็นเรื่องที่เอ่อรับปากพี่เจี๊ยบเอาไว้ตั้งแต่แรกคุยไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แสดงว่าอันนี้ก็จะเป็นผลงานแบบเออ
ทิ้งทวนเงี้ย
คิดว่านะครับคิดว่าถ้าเป็นละครคงคงยากแล้วแหละเพราะว่าคือจุ๋ยเองเขาก็มีสัญญาอยู่กับอีกอีกที่หนึ่งด้วยเราเองก็มีสัญญาอยู่แกรมมี่ด้วยครับครับผมใช่
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องคิวอะไรอย่างงี้หรอ
สัญญาที่ใครอ่ะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับครับผมก็อยากให้ดูเกมมายากันต่อไป
อันนี้ติดสัญญา
ติดสัญญาที่ใครคะที่เราหรือ
พี่จุ๋ยที่ไม่สามารถร่วมงานกันได้
คือจริงๆแล้วคือตอนนี้ผมว่าหลายๆช่องอะไรเงี้ยคงคงคงมีเอ่อปัญหาลักษณะเดียวกันที่ว่าเอ่อเด็กช่องก็ต้องเล่นของช่องตัวเองอะไรเงี้ยมันโอกาสยากมากที่จะต้องไปเล่นที่อื่นหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันอยู่ที่ที่ที่ดีลอยู่ที่สัญญาอยู่ที่อะไรหลายๆอย่างด้วยใช่ครับ
เสียดายไหมคะ
ถามว่าเสียดายไหมจริงๆแล้วมันก็มันก็ถ้ามีโอกาสอีกมันมันก็มันก็ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าสองเรื่องที่ผ่านมามันก็ให้อะไรเยอะแยะมากมายครับ
โอ้ยกระแสจะแผ่วลงไปมาถ้าแบบไม่ได้เล่นคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อผมว่า ต่างคนต่างมีมีงานที่ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยให้แฟนๆได้ติดตามตลอดต่อเนื่องอยู่แล้วครับผมว่าถ้าไม่ได้เล่นละครด้วยกันก็เดี๋ยวก็จะมีอย่างอื่นที่ที่ออกมาให้ได้เห็นที่คู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับไปกินข้าวด้วยกันหรือไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยก็ไปติดตามไปติดตามความฟินกันได้
เออ จะได้ไปไปไปเน้นหนักทางอื่นแทน
ชีชีวิตจริงดีกว่าในละครอีกอะไรเงี้ยเออ
เออไปเน้นหนักทางอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
แล้วอย่างงานถ่ายแบบเองอะไรเองอย่างเงี้ยยังรับได้ปกติ
ช่วงนี้ก็รับนะครับแต่ว่าเหมือนช่วงนี้คือหนังสืออย่างที่เราทราบๆกันว่า มันก็ปิดตัวไปตามยุคตามสมัยอะไรเงี้ยครับมันก็มันก็อาจจะมีน้อยลงอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ยังรับอยู่ครับ
ทำแบบพุฒจุ๋ย Channel เหมือนเจเจเลยไหมคะ
จะมีงาน
พุฒจุ๋ย Channel เหมือนเจเจอย่างเงี้ย Channel
โอ้ยังยังดีกว่าอะไรเงี้ยฮะเราเราไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดอะไรพวกนี้ครับครับผม
มีคุยกับจุ๋ยไหมคะว่าแบบว่าต้องมาแบบลงความหวานในไอจีเยอะมากขึ้นกว่าเดิมหน่อยให้แฟนๆได้จิ้น
เอาตาม feel เอาตามบรรยากาศมากกว่าอะไรเงี้ยครับอยากลงก็ลงอะไรเงี้ยโอกาสพิเศษก็ลงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะไม่ได้ลงแบบพร่ำเพรื่อตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ
หลังจากนี้ต้องหาความฟินจากชีวิตจริงแทนไหมคะ
ก็ก็มาติดตามกันได้นะครับครับผมมามาดูความเคลื่อนไหวกันได้ก็มีให้ได้ติดตามกันเรื่อยๆทุกๆโอกาสทุกๆเทศกาลทุกๆการไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ
พูดล่าสุดเห็นเอ่อหนังซีรีส์จีนที่ไปเล่นนะคะเห็นแบบตัวอย่างโหจูบเยอะมากเลย
ซีรีส์จีนจะ on แล้ว
เอ่อจะ on วันที่ที่เก้านี้แล้วครับที่ที่จีนครับก็หลังจากที่ถ่ายเสร็จไปเมื่อเมื่อต้นปีก็ได้ได้เริ่ม on air แล้วก็เดี๋ยวถ้าที่ไทยก็ไม่รู้ว่าจะจะได้ดูได้ดูกันเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับครับผม
มีบทว่าจูบประกบปากเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
มีเลิฟซีนปกติเหมือนเหมือนละครเล่นที่เราเล่นทั่วไปในบ้านเราเลยอะไรเงี้ยครับครับผม
แต่เราเห็นภาพยังพี่มันดูดุเดือดมากมันแบบโอ้โหเห็นแบบ
ปกติปกติปกติครับปกติเล่นละครที่ไทยก็จะประมาณนี้อยู่แล้วคือว่าเราก็จะมี limit ของเราประมาณนี้อะไรเงี้ยมันก็จะไม่ไม่แบบโหดไปมากกว่านี้ครับครับผม
จริงๆแล้วฉาก
จุ๋ยโอเคไหมพี่
love scene มันเยอะไหมคะ
โอเคเวลาเราเราเล่นเลิฟซีนหรืออะไรเงี้ยเราบอกตลอดครับใช่ครับ
อ๋อต้องขอก่อนไหมครับตอนก่อนจะถ่ายทำเลย
เอ่อไม่ถึงขั้นขอครับเราก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้มีเลิฟซีนนี่นะอะไรเงี้ยครับครับผม
เขาเห็นภาพแล้วเขาว่ายังไงบ้างเพราะมีแฟนคลับแท็กให้อะไร
ไม่ไม่ได้ว่าอะไรนะเออเหมือนเหมือนกับว่าเราทำงานในวงการบันเทิงก็ก็เข้าใจอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจเขาเขาก็เข้าใจเราอะไรเงี้ยครับ
พอมัน on air ออกมาจะมีดุเดือดมากกว่านี้ไหมครับ
ไม่ดูเดือดมันเป็นคือละครที่ผมไปเล่นเนี่ยมันเป็นละครแบบเอ่อ romantic comedy
อ๋อไม่ใช่ตบจูบ
เอ่อมันจะการ์ตูนการ์ตูนหน่อยไม่ตบจูบใช่ครับ
แต่ว่าที่จีนเขาเขาแบบถูกเขา love scene ได้อะค่ะเห็นเขาแบบว่า
ต้องเซ็นเซอร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่
โอ้เซนเซอร์ไหมเหรอครับอันนี้ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เขาเขาถ่ายไปก็น่าจะ on ได้นะเพราะว่ามันเลิฟซีนเหมือนเหมือนละครปกติบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราคุยกับนักแสดงจีนว่าไงตอนที่จะต้องเข้า
แต่เรื่อง
เข้าฉาก love scene กันอะไรเงี้ยมีการพูดคุยกันล่วงหน้าไหมมันเหมือนในบ้านเราที่ต้องต้องแสดงไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรครับใช่เพราะว่าเออเขาพูดจีนเราเราก็ไม่รู้อ่าขอโทษนะครับเดี๋ยวจะเล่น <laughs> สิ่งแล้วอะไรเงี้ย
นี่ค่ะ
ใช่พอถึงเล่นก็ก็เล่นครับห้าสี่สามสองเราก็เราก็เป็นนักแสดงเขาก็เป็นนักแสดงก็มืออาชีพครับ
แต่ก็จริงทุกฉากป่ะครับ
จริงๆมันมี
อ๋อก็ก็เล่นจริงทุกฉากครับใช่ครับแต่ว่าก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่ง take ถึงสอง take อะไรเงี้ยกว้างแคบอะไรเงี้ยว่ากันไปครับ
จริงๆมันมีเยอะไหมคะเพราะภาพโปรโมทมันดูเยอะมาก
ใช่ จริงๆแล้วอ่ะมันมันไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเวลาโปรโมทใน trailer อะไรเงี้ยครับเขาก็จะอาจจะตัดมาใส่ให้ย้ำให้เห็นบ่อยๆอะไรเงี้ยครับคือสูตรลักษณะการทำละครก็เหมือนละครบ้านเราอะไรเงี้ยครับเวลาตัด trailer ออกมาก็จะมีแบบช็อตเหล่านี้อะไรเงี้ยออกมาให้เห็นกันอยู่แล้ว
กลัวมันจะมาแย่งซีนละครไทยที่แบบฉายกับจุ๋ยนะตอนนี้อะไรเงี้ย
ตอนนี้มันชนกันเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยฮะ <laughs> ก็ก็เป็นไปตาม feel เป็นไปตามธรรมชาติหรือว่าเป็นไปตามสิ่งที่ที่มันจะเป็นแล้วกันครับครับผม
อันไหนมันจะฟินกว่ากันอ่ะ
เกมมายาสิครับเกมมายาต้องฟินมาอยู่แล้ว
เจ้าชายหญิงเนาะ
ไอค่ะสุด
ฮะ
แบบเจ้าชายบอดี้การ์ด
ใช่ใช่ใช่เรื่องนี้เขาเท่มากเลยนะฮะอย่าลืมดูเขาด้วย
แล้วอย่างงานที่จีนนี่จะมีต่อเนื่องอีกไหมคะหลังจากจบเรื่องนี้ไป
ที่บอกว่า กำลังดูดูเรื่องคิวแล้วก็ดูเรื่องเรื่องบท ด้วยครับว่าเอ่ออาจจะ plan plan ไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างปีนี้ละครเราก็เต็มถึงถึงสิ้นปีถ่ายค่าไปถึงปีหน้าแล้วครับครับผม
ต้องมีไปโปรโมทในเดินสายไหมครับพี่
มีไปโปรโมทเอ่อเดือนนี้นะครับนี่มิถุนายนยังมิถุนาแล้วเนาะเออ
ดูแล้วแล้ว
มีไปโปรโมทมิถุนาเนี่ยนะครับช่วงช่วงกลางเดือน
ช่วงละครใกล้จะออกหรือว่ายังไงครับ
ละคร on ไปแล้วแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยบินไปเพราะว่าคิวได้ช่วง
อ๋อ
ช่วงตรงนี้พอดีใช่ครับ
ล่าสุดสื่อที่จีนก็เหมือนลงข่าวว่ามีเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจนะครับที่เอ่อสื่อที่จีนอะไรเงี้ยก็นำเสนอเรื่องเรื่องละครที่กำลังจะ on air อะไรเงี้ยครับก็เหมือนกับได้ให้แฟนๆที่จีนจะได้อัปเดตไปพร้อมๆกันด้วยว่าเดี๋ยวจะมีละครเรื่องนี้ on อยู่
เราหวังกับเส้นทาง go inter ครั้งนี้ยังไงบ้าง
เดี๋ยวต้องรอดูเรื่องแรกก่อนครับว่าว่ากระแสแล้วก็ feedback เป็นยังไงบ้างแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
ค่ะพี่พุทธคะ
อย่างเรื่องต่อไปเขารอคิวเราได้ไหมหรือว่า หรือจะยังไง
ถ้าถ้าถ้า ถ้าเรื่องต่อไปอาจจะต้องแบบเป็นปีหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าปีนี้อย่างที่บอกว่าคิวคิวเต็มแล้วละครบ้านเราถ่ายจนถึงปีหน้าเลยครับใช่ครับ
พี่พี่พูดสุดท้ายฝากถึงไทยเบฟนิดนึง
ฝากฝากผลิตภัณฑ์ไทยเบฟ
ไทย
ไป
ก็ฝากถึงผลิตภัณฑ์ของ
เออลืมเลย
ไทยเบฟด้วยนะครับก็เอ่อเป็นเป็นไทยเบฟนี่เป็นแบบมีผลิตภัณฑ์ครบวงจรสำหรับเครื่องดื่มต่างๆนะฮะตื่นเช้ามานมก็มีน้ำเปล่าก็มีนะครับหรือว่าเอ่อสายๆหน่อยนะครับก็จะมีแบบเครื่องดื่มที่เป็นน้ำผลไม้น้ำอัดลมหรือชาเขียวอันดับหนึ่งนะครับที่เกาเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะก็เลือกทานกันได้นะครับหรือใครจะปาร์ตี้อะไรเงี้ยนะครับก็มีเครื่องดื่มที่เพิ่มความสนุกให้กับคุณได้ใช่ครับก็ฝากผลิตภัณฑ์ของไทยเบฟนะครับทุกๆชนิดด้วยนะครับครับผม
โอเค